กราบสบายดีปะลุงกราบสบายดีและก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายเนาะพบพ้อกันอีกแล้วปะลุงเอ้ยบรรยากาศยามเช้าๆมื้อนี้ก็ไปขายเครื่องคือเก่าคือเดิมเนาะท่าแม่
สบายดีพี่น้องไปขายปลาก่อนพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละปลาอันนี้ก็ปลาคือกันกำลังเข้ามาโอ้ยยามเช้าๆเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกจนน้ำหงให้หนอกให้นาปะลุงเอ้ยพู้นน่ะเนาะท่าแม่
ฝนตกพี่น้องเอ้ย
ตกแฮงอีหลีได้ปะลุงเอ้ย
เสียงรบกวนแหน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานบุญกองเขา
แม่นแหละ
ขอโทษขออภัยเพิ่นเลยเอ้ย
กำลังเข้าไปเนาะรถก็โอ้ยปะลุงเอ้ยยามเช้าๆก็แนวนี้แหละเนาะท่าแม่
แม่นโหน้ำไหลแบบแห้งๆพี่น้องเอ้ย
จักชุดเด้อว่าแต่ว่าอุ้ยหมดแล้ว
กำลังขายปลาเนาะ
เออยังลูกอุ้ยสองชุด
บ่บ่ขาย
บ้านนั้นสองชุดอันชุดหนึ่งอันนั้นหาชุด
หาสิบ
กำลังขาย
โอ้นั่น
มันเข้าแห่บ่เฮ้ยอันนี้ฮะ เออ
แซ่บเห็นหมด
เข้า
เอาแต่ปลาน้อย
เออ ไม่ได้นะ
กำลัง
เบิดหันแทนเช้าเป็นว่าป้าเพิ่น
ไป
แค่จริงอันอัน
กำลังเบิ่ง
ชุดจะรุดเท่าไหร่ มันบ่ฮอดสองโล โอ้ยรถทอดเท่าไรค่ะ เขาให้แปดสิบ เออได้ เอาเก้าสิบเขาขายแสนหนึ่งแสนหนึ่งได้
เบิ่งเอาปลาเบิ่ง
โอ้ยขาย
ตลาดน้อยก็หมดขี่รถจักรนี่แหละเอาก็เลยจะขี่รถจักรไปเลยนะเอาอ่ะ
เขาให้เก้าสิบไปชุก อืม เขาก็สิมาขายแสนหนึ่งแหละป้าเจ้าบอกเกินโลเพิ่ม ได้ดาวคอน
<laughs> อืม กำลังต่อราคากันอยู่ปะลุงเอ้ย
สาวพันป้าข่อยหันคือเขาจะใช้แล้วนะฮะสองโต๊ะอันนั้นแล้ว นะเอามากินเนี่ยเออ เอาอะไร คือกับเขาอยากขายหลายก็จะคิดว่าได้ไง
ด้านกำลังแจก ปลาขอเนาะ
แล้วเขาขายหลาย
อืม ตายเรียบร้อยปลาขอ
ให้เลยเด้อเงินเด้อ เออ ป้าเจ้าอุ้ม เออป้า ป้า อันนี้ป้าเออ แล้วก็ อ่าอีกจ้า ป้าหามเปียกหาวินนัวคักอยู่
พอป้าแห่งมันมาตำป่นนะเขาตู้เย็นนะ
เออผมไม่ได้เอามา
นะ
อืม
ก็แพงมาเลยเขาจะว่าเออใด
หมู
หมู่กันบ่ได้ดอกมันเป็นป้าของเพลง
หมูกระต่อเบิ่งนี่แหละเฮ้ยมันออกเบิ่งปลาน้อยก็เลย
อ่า จักเฮ็ดไปทาง
ของนางนี่ก็ต้องเห็น
จักเฮ็ดไปทาง
เล่นมันออก
แล้วอีนางเอกเอาแต่นอกมา มันจะพูดไหนอันนี้มันบ่ได้
หมูไห่ผู้เท่าไรก็ว่ามา มาพ่อขายก็ขายฮะ
ห้าสิบนี่ก็ห้าสิบนี่ก็
บ่ได้เอาซะ
อ่านี่ก็ห้าสิบเป็นแสนหนึ่งนี่ขายขายขายนะพูดแล้วแสนหนึ่ง
เอาซะ
มาหน่อย เก้าพันสามพันห้าสิบ อันนั้นอะไรเพิ่นว่าพูดมันสามสิบสี่สิบ อันนี้สามพันห้าสิบก็ได้อารมณ์
ต่อกัน
ปลาอุกนัวไปได้
บ่ได้อันนี้รู้ตัวได้อันนี้นะ ทีนี้แสนสามอันนี้ก็คือสามสิบพันเลยอ่ะ อ่าจับ เสียมันจะได้ขายบ่ได้ขายเด้อ ครับ
ไปบาดนี้ไปหาเลาะซื้อแนวอยู่แนวกินก่อน กำลัง ซื้อแนวกินก่อนปะลุงเอ้ย ไป เราไปขายต่อ ไปหาซื้อ ไม้ปะลุงเอ้ย เอาบาทนี้ก็มาซื้อไม้กระพอย
เอาตัวแบบนี้นะ ดูเนาะ
เอาไม้กระพอย
มันอัน เอามืออะไรก็มาหัดซัก หัวมันถูก
เอาไม้กระพอยปะลุงเอ้ย
มีแนวกินนะ อะไรมึงมีแนวกินบ่ เป็นว่ามาเขาจะไปชักละเอียด คือเมื่อห้าก็ได้สามมือไม่ได้มีฮอดอันนี้มันมันสักเลย
ไปไปซื้อหยังอีกบัดนี้ เอาบาดนี้ก็
ตอนนั้นนี่เมียนะตอนนั้น
เลาะไป กำลังนั่งท่าของกิน
อะไรก็ซื้องมเองได้บ่อือ
ไปงมเอาในส่งเขาว่าย่า
โอ้ยงม
เอาบาดนี้ก็ ขายแล้วเรียบร้อยปะลุงเอ้ย
ซื้อไม้กวาดพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ บาดนี้กำลังเมือเนาะ รอลุ้นนำกันว่าสิยังเท่าใดเงินกะ สิได้กันผู้ละเท่าใดเนาะท่าแม่
แม่น
ไปไปลุ้นกัน นำกันอยู่เฮือนพู้นแหละเนาะ เครื่องกะ มีผัก หอมเนาะเขาเอาให้เนาะท่าแม่
แม่น
คนรู้จักเอาให้
มาตลาดมีคนเอาให้พี่น้องเอ้ยผักหอมผักหอมนี่
แม่นแหละ ไปไปท่าเบิ่งเงินอยู่เฮือนพู้นแหละ เอาป้าลูกเอ้ยบาดนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้ว นับเบิ่งเงินท่าแม่ ได้เท่าใด อืม
ได้ สองแสนกี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ อืมมาฮอดเฮือนแล้วปะลุงเอ้ย เบิ่งนำกันนี่ ได้ สองแสนกีบ อืม โอ้ยเนาะท่าแม่ปันกันเอาบัดนี้ อืม เอากำลังสิปันกันเนาะ
มีแต่ของเฮาพี่น้อง
เออ
ของอันของสันติกับอันน้าบ่าวแยกออกแล้ว
โอ้
อันนั้นก็เพิ่นก็ได้แสนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เอาปันกันกับกับกับบ่าวต่ายเนาะ
แม่น
นี่กำลังปั่นกันกับบ่าวต่ายเนาะ
ได้คนละ หนึ่งแสนกีบพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละอืมตัวนะ ได้ไปเลยหนึ่งแสนกีบ โอ้น้องบิวกะปัดเฮือนปะลุงเอ้ย
สบายดีปะลุง
ตื่นเช้ามาก็ปัดหอกปัดเฮือนเนาะท่าแม่
แม่น
เฮ็ดหันเฮ็ดนี้เอาบาดนี้ก็เอือบปะลุงเอ้ย เอือบปลาไว้
ใส่เกลือใส่ชูรสลงไปพี่น้อง เอาน้ำตาลมาสติ
นั่นแหละ เอาใส่น้ำตาลลงไปบาดนี้ อืม คนให้เข้ากันเนาะท่าแม่
แม่
ใส่มือเลยได้ปะลุงเอ้ยสแลมมันสิบ่ทั่ว โอ้ยพุ่นน่ะ ปลาแห้งปลาย่างเนาะตัวนี้ อืม เอา สลาวเข้ากันแล้วบ่ท่าแม่บาดนี้
ยัง ข้าวจนเชื่อเปื่อยไปเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
ใส่เกลือใส่น้ำตาลเปื่อยไปเลย
แม่นแหละ เอาละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเราก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายต่อไปเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละสำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ลาไปก่อนปะลุงเอ้ย พบพ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละ